สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ผมจักรพลพัฒน์ผลสวัยครับ ผู้แทนศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรี วันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสพิเศษครับ ที่ผมได้รับมอบในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์กักไม้ขีด พุทธศิลป์สุโขทัยนะครับ วันนี้เลยเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เลยถือโอกาสนำพระสมเด็จที่ได้รับมอบมานะครับจำนวนหนึ่งฮะวันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะนำมาแบ่งปันนะครับให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านได้มีโอกาสได้ครอบครองด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์กักไม้ขีดพุทธศิลป์จะออกไปทางสุโขทัยทั้งหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าผู้ที่ได้ครอบครองพระรุ่นนี้นะครับ ท่านก็จะได้กำไรทั้งเนื้อกำไรทั้งมวลสารนะครับ เพราะว่าองค์พระเนี่ยมีความหนามากนะครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับในยุคของคนโบราณนะครับ นิยมนำมาตั้งไว้บูชานะครับ มากกว่าที่จะนำขึ้นคอนะครับ เนื่องจากอาจจะหาเนื่องจากมีองค์ใหญ่นะครับ หากรอบใส่ไม่ได้นะครับ แต่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์กักไม้ขีดเนี่ยถือเรียกได้ว่าเป็นพระที่หาชมได้ ถือว่ายากเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีผู้ใดที่จะนำออกมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบมากนักนะครับ พุทธคุณโดดเด่นของพระพิมพ์กักไม้ขีดเนี่ยแน่นอนครับ พุทธคุณเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของพระสมเด็จเนี่ยเรียกได้ว่าครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับชุดนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการค้าขายนะครับทำสิ่งใดก็จะราบรื่นนะครับ เรียกได้ว่าได้อย่างได้มาอย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของว่านจันหอมด้วยนะครับ แล้วก็กล้วยสุก วันนี้ผมเลยนำมาจำนวนหนึ่งนะครับ มาส่องให้ทุกท่านได้เห็นถึงเนื้อหาพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็มวลสารที่อยู่ในองค์พระ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มองค์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ องค์นี้ องค์นี้จะออกเป็นลักษณะเหลืองเลยนะครับ ถ้าสามองค์นี้จะมีความเนื้อเขาจะแตกต่างกันนะครับ องค์แรกเนี่ยจะออกเหลือง องค์ที่สองนะครับ ก็จะมีคราบปูนที่ถูกขับออกมานะครับ องค์ที่สามจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่า องค์นี้ด้านหลังครับ เห็นไหมครับ เก่ามาก บอกได้เลยว่านี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์กักไม้ขีดเห็นไหมครับ เขาจะมีความหนามากเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ก็ถือว่ามีเสน่ห์นะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ วางบูชาที่หิ้งได้สบายเลยเห็นไหมครับ ก็ถือเรียกได้ว่าเป็น พระสมเด็จวัดระฆังที่มีพุทธศิลป์ที่สวยมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับพิมพ์กลักไม้ขีด เดี๋ยวจะนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ทุกท่านได้เห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่นะครับเรียกได้ว่า ครบถ้วนตามตำราจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ ผง นะครับกลุ่มของดินนะครับเห็นสีเขียวไหมครับสีเขียวสีเหลืองนะครับสีเขียวเนี่ยอยู่ในกลุ่มของดินเจ็ดป่า นะครับเห็นสีเหลืองนะครับ อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ มีทั้งผงพุทธคุณ นะครับแล้วก็ดินแสงอรุณด้วยนะครับ สีฟ้า ดินเจ็ดท่านะครับ เห็นช็อกขาวนะฮะผงช็อกสีขาว นะครับ ผงพุทธคุณต่างๆนี่โอ้โหชัดเจนเลยครับ อันนี้ในส่วนของดินเจ็ดโป่งเห็นไหมครับ ก็ มวลสาร ค่อนข้างเยอะมากนะครับนี่เราส่องส่องลงไปค่อนข้างลึกเลยนะฮะก็จะเห็นผลึก แคลไซต์นะครับที่มาปกคลุมผิว นะครับก่อตัวเห็นไหมฮะมวลสารนี่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ มาดูที่เราก็จะเห็นในส่วนของ ผงเหล็กไหลนะครับ ก็ถือเรียกได้ว่ามวลสารนี่กระจายเต็มทั่วองค์เลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงครับผงพุทธคุณนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆอันนี้ออกเป็นลักษณะหนึกแกร่งนะครับพระนี่ก็จะ แก่ปูนดิบ นะครับมวลสาร ในส่วนของอันนี้ไม่ค่อยชัดนะฮะ ก็มีทั้งเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดสีเหลืองนะครับผงพุทธคุณ นะครับผงถ่าน ผงหยกเนี่ยผงพุทธคุณนะครับ เหล็กไหล แร่ต่างๆนะครับให้เห็นมากมายนะครับเนี่ย มวลสารนี่กระจายเต็มทั่วองค์เลยนะครับชัดเจนมาก อันนี้ผมจะซูมลงไปค่อนข้างลึกอยู่นะครับแต่ไม่ได้ซูมไปเหมือนกล้องกล้องพันเอ็กเล็กๆที่เขาซูมกันมันมันนะครับมันดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็ผมว่าประมาณนี้กำลังสวย นะครับมวลสารนี่เยอะมากอันนี้ด้านหลังนะฮะ ให้ชม เห็นไหมครับนี่คือผลึกของแคลไซต์นะครับ ก่อตัวกันหนามากนะครับปกคลุมพื้นผิวหมดแล้วนะครับ เป็นนี่ขนาด ซูมไม่ได้ลงไปลึกมากนะครับ ก็เห็นร่องรอยของการหด ยุบเหี่ยวเห็นไหมฮะแคลไซต์นี่โอ้โหก่อตัวกันค่อนข้างหนามากเลยนะครับ มวลสารก็ไม่ค่อยเห็นนะครับนี่เป็นลักษณะเหมือนผลึกแคลไซต์เลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นร่องรอยการปิ นะครับการเสริมเติมเนื้อในส่วนที่ปิไปนะครับ มวลสารก็จะฝังอยู่ด้านใน ดินแสงอรุณนะครับ ดินเจ็ดท่า ของพุทธคุณ นะครับ ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย วันนี้ก็ส่องเจาะลึกให้เห็นถึงมวลสารนะครับ กักไม้ขีดนี่โอ้โหมวลสารเยอะครับ ท่านใช้มวลสารค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าสร้างจำนวนเนี่ยไม่น่าจะเยอะมากนะครับเพราะว่า เรียกได้ว่าใช้ วัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ สวยไหมครับโอ้โหนี่ครับ อิฐแดงซุ้มกอเห็นไหมครับ ก็จะมีในส่วนของคราบแคลไซต์นะครับที่มาคุมผิวหมดแล้วนะครับเลยมองไม่เห็น เนื้อจริงขององค์พระแล้วนะครับของของมวลสารแล้วนะครับ คราบแคลไซต์เข้าไปปกคลุม ทั้งหมดเลยนะครับเรามาดูขอบด้านข้างกันบ้างนะครับ ต้องขึ้นสูงหน่อย ด้านข้างก็จะมองเห็นมวลสารชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับดินเจ็ดโป่งนะครับดินแสงอรุณ นะครับดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดป่านะครับดินเจ็ดป่าสีเขียว สีแดงสีเขียวสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมครับเนี่ยดินเจ็ดโป่งนะครับ มวลสารเขาก็จะใช้ ดินเจ็ดโป่งก็นำมาผสมสีนะครับใช้ลักษณะเป็นสีแดงนะครับดินเจ็ดป่าก็สัญลักษณ์สีเขียวนะครับดินเจ็ดท่าสีฟ้า เดี๋ยวผมลองขึ้นให้ชมสูงๆหน่อยนะเขาก็จะใช้สีนะครับมาเป็น สัญลักษณ์ของดินนะครับ เนื้อหาสวยมากนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับ การหดยุบเนี่ยชัดเจนมากนะครับ นี่ก็จะ เนื้อเนี่ยหนึกแกร่ง เห็นไหมฮะพุทธศิลป์สวยงามนะครับ เห็นชายจีวรชัดเจนนะครับพุทธศิลป์พระพักตร์กลมนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพาดซุ้มเลยนะครับเห็นรอยพาดนะครับ ตัดขอบชิด นะครับมีผงถ่านผงเหล็กไหลนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับโอ้โหเห็นร่องรอยการหดยุบชัดเจนเลยนะครับการงอก นะครับผลึกแคลไซต์ นะครับที่ งอกออกมาอันนี้เป็นผ้าที่อยู่ในหีบเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ไปดูองค์ที่ สองนะครับองค์ที่สอง องค์นี้นะครับเนื้อก็จะ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ค่อนข้าง แห้งมากนะครับสวยมวลสารนี่ชัดเจนเลยนะฮะเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสาเนี่ยครบ ตามตำรานะครับ ด้านล่างมีด้านซ้ายมือเราปาดเฉียงด้านขวาสอบตรงนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มของพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมเดี๋ยวจะลงซูมให้เห็นลึกๆนะครับ เห็นไหมฮะมวลสารนี่กระจายเต็มทั่วเลยนะครับ ดินเจ็ดโป่งสีแดงนะครับ ดินเจ็ด เจ็ดท่าสีฟ้านะครับ ผงพุทธคุณที่อก แขนขวาหลวงพ่อนะครับมีในส่วนของสีฟ้ามีสีเหลืองนะครับ ดินแสงอรุณ ดินเจ็ดโป่งสีจะสดนะครับ ก็จะแตกต่างจากทะกุ นะฮะด้านหลังเห็นร่องรอยการหดยุบชัดเจนนะครับ เห็นมวลสารนี่กระจายทั่วเลยนะฮะสุดยอดจริงๆเดี๋ยวลองซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ ในส่วนของมวลสารเนี่ยจะกระจายทั่วทั้ง องค์เลยนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ กระจายเต็มทั่วไปหมดเลย อิฐแดงซุ้มกอนะครับผง สีฟ้าผงถ่านนะครับ ที่ซุ้มก็กระจายเห็นทั่วนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบพระที่มีมวลสารเยอะๆนะครับผมแนะนำเลยไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังกักไม้ขีด มีส่วนผสมของกล้วยสุกด้วยนะครับ ว่านจันหอมนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ได้บูชาก็ทำสิ่งใดก็จะง่ายนะครับสำเร็จโดยง่ายนะครับ พระเครื่องนะครับมีพุทธคุณนะครับมีพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะครับ ก็ บวกกับผู้ที่ครอบครองนั้นจะต้องมีความศรัทธาอันแรงกล้าด้วยนะครับ ก็จะเห็นถึงปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเฉพาะผู้ที่มีความศรัทธาเท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีความศรัทธานะครับก็อาจจะได้รับปาฏิหาริย์แต่ ไม่มากเท่ากับผู้ที่มีความศรัทธามากนะครับ ในสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นคุณของพระปริตรนะครับก็สมัยนี้ก็พระเครื่องอ่าพุทธคุณนะครับ เห็นไหมฮะมวลสารนะครับสีเขียวโอ้โหนะฮะ ดินเจ็ดป่านะครับ ดินเจ็ดโป่งผงพุทธคุณ สีเหลืองเม็ดดำเม็ดแดงสีฟ้าเห็นไหมครับโอ้โหมวลสารนี่ เรียกได้ว่าครบถ้วนนะครับอันนี้เป็นฐานชั้นล่างนะครับก็จะปาดเฉียงขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะมวลสารมีทุกอนูครับนี่คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับถ้าส่องไปส่วนใหญ่ก็นะครับจะต้องเจอมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับถ้าไม่มีเลยนะครับ เราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะมวลสารนี่ต้องกระจายเต็มทั่วองค์จริงๆนะครับสวยสวยมาก ดูด้านหลังครับ ด้านหลังองค์นี้นะฮะเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะครับ เนื้อนี่มีผลึกแคลไซต์เห็นไหมครับขึ้นมางอกปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ เป็นลักษณะเหมือน โอ้โหนะฮะเกิดการงอก ทับซ้อนกันนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เนี่ยโอ้โหมวลสารชิ้นใหญ่เลยนะครับผลึกแคลไซต์ขึ้นเต็ม อันนี้ก็มีทั้ง โอ้มวลสารมีมากมายนะครับมีทั้ง อิฐแดงนะครับในส่วนของ พระกุ มวลสารทรายเสกนะครับเม็ดทราย นะครับเรียกได้ว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์มากมายจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะจริงๆนะครับส่องไปตรงใจตรงไหนเนี่ยก็จะเจอ มวลสารกระจายทั่วเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจที่อยากจะครอบครองพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับพิมพ์กลักไม้ขีดก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามได้นะครับผมมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ ก็มีจำนวนหนึ่งนะครับที่ถวายให้กับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทไปหนึ่งหีบ นะครับ ผมก็ได้รับ กลับมาหนึ่งองค์นะฮะหลวงปู่มอบให้องค์หนึ่ง <laughs> ให้เป็น นะครับสิริมงคลนะครับท่านก็เป่าคาถามหามงคลแล้วก็ส่งให้กับมือนะครับ แล้วก็ผมตั้งใจที่อยากจะนำองค์พระที่ถวายให้หลวงปู่ไป นะครับบรรจุอยู่ใน พระธาตุ หมื่นหินแล้วก็ ธาตุของธรรมอุทยานที่จะมีการจัดสร้างนะครับอีกสองปีนะครับน่าจะแล้วเสร็จนะครับ หลวงปู่ก็ได้ตรัสกับผมนะครับส่วนตัวว่านะครับ ถ้าพระธาตุที่ ธรรมอุทยานเสร็จนะครับก็ อยากจะให้นำมาบรรจุ อีกสองหีบ นะครับก็ ด้วยฌานบารมีของท่านนะครับก็ทราบ ว่าพระของศูนย์เนี่ยเป็นพระแท้นะครับผมก็ได้มีมอบให้ท่านไป นะครับ ถวายให้กับท่านไปด้วยในส่วนของพิมพ์เนื้อดินแสงอรุณด้วยนะครับท่านก็ใส่เข้าย่ามเลยเก็บไว้ในย่ามนะครับ เห็นไหมฮะมวลสารนี่เยอะมากเลยนะครับโอ้โหไปดูองค์ที่สามครับ ก็หลักๆส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยก็จะมีอยู่สามเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อเหลือง นะครับเนื้อขาวแล้วก็เนื้อออกสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับนำมาให้ทุกท่านได้เห็นถึง ความสวยงามนะครับ ความหนักแน่นมั่นคงนะครับ เรียกได้ว่าสวยและสมบูรณ์มากๆเห็นไหมฮะมวลสารโอ้โหนะครับส่องไปยังไงก็เห็นมวลสารนี่ชัดเจนเลยนะฮะ เนี่ยกลุ่มกลุ่มดินนี่ครบมากในส่วนของดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสระนะครับดินหลักเมืองดินแสงอรุณเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์สีเข้ามานะครับ มาผสมสีเนี่ยแหละเอาดินมาผสมสีนะครับสีแดงก็เป็นกลุ่มดินเจ็ดโป่งนะครับ สีเขียวก็กลุ่มดินเจ็ดป่านะครับแต่ละดินนี่ก็มีความหมายนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกันในส่วนของสีแดงเนี่ยนะครับ สีแดงที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นดินเจ็ดโป่งนะครับก็ จะเด่นในทางมหาอำนาจนะครับแก่ผู้แขวนพระสมเด็จนะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ ก็จะคือดินเจ็ดป่านะฮะก็จะให้ความสุขแก่ผู้ที่แขวนพระสมเด็จนะครับ ในส่วนของสีฟ้านะครับสีฟ้าก็คือนะเห็นไหมฮะสีฟ้าก็จะเป็นเขาเรียกว่าดินเจ็ดท่านะครับก็จะให้ความสะอาดแก่จิตใจของผู้แขวนพระสมเด็จนะครับ ก็จะกระจายเต็มทั่วองค์เลยเห็นไหมครับสีฟ้านะครับ ส่วนขาวอมเหลืองนะครับก็จะมีขาวอมเหลืองเห็นไหมครับ ขาวอมเหลือง อันนี้คือดินเจ็ดสระนะครับก็ให้ความร่มเย็นแก่ผู้แขวนพระสมเด็จนะครับ ส่วนสีดำอ่านะครับเห็นไหมฮะมีสีดำด้วยนะครับก็จะคือดินหลักเมืองนะครับเขาเรียกว่าความร่วมใจของชาวประชานะครับก็เจตนาคืออยากให้ผู้ที่แขวนพระสมเด็จนั้นนะครับมีความร่วมใจนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับส่วนสีเหลืองนะครับสีเหลืองเห็นไหมครับสีเหลืองๆนะครับ สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นดินแสงอรุณนะครับมีทั้งมวลสารก็จะมีในส่วนของ อ่ามวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งห้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผง พุทธคุณตีนิสิงเห นะครับปัทมังมหาราชพุทธคุณอิทธิเจนะครับ จึงทำให้พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีพุทธคุณสูงส่งนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะใช้ ในส่วนของดินเนี่ยมาผสมสีนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปในองค์พระโอ้โหองค์นี้นะครับ มวลสารเยอะจริงๆนะครับอันนี้จะเป็นองค์ออกสีน้ำตาลนะครับ นะฮะสุดยอด เข้มขังนะครับมวลสารเรียกได้ว่าส่องไปตรงไหนก็เจอทุกอนูนะครับมีทั้งผงทองนะครับ ผงเหล็กไหลเห็นไหมครับเนี่ยกลุ่มเหล็กไหลนะวาวๆนะครับ ก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ส่วนใหญ่ วงการพระเครื่องจะไม่ค่อยนำพระมาขยายด้วยกล้องนะครับเขา คำพูดของเขาคือเขาไปเกริ่นว่าใช้ส่องหาเชื้อโรคหรือไงนะครับก็เรียกได้ว่าผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดจะนำมาใช้ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากลืนน้ำลายตัวเองนะครับก็เลยต้องใช้นะครับทนใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ <laughs> นะครับและอาจจะส่องกล้องกำลังขยายสูงเองในบ้านนะครับไม่กล้าเผยแผ่นะครับ เพราะฉะนั้นคำพูดสำคัญนะครับเวลาจะพูดอะไรออกไปนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับมีความสำคัญมากๆนะครับนี่สีดำเห็นไหมฮะในส่วนของกลุ่มเหล็กไหลเลยนะครับ ผงพุทธคุณต่างๆมากมายนะครับพระสมเด็จ จัดสร้างเยอะเยอะมากนะครับท่านใดที่บอกว่าสร้างน้อยเนี่ยนะครับอันนี้คือ ไม่เป็นความจริงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นความจริง สร้างเยอะมากนะครับ โหเห็นไหมครับเนี่ยสีเขียวนี่นะครับ เป็นลักษณะเหมือน เอ่อเหมือน นะครับ เป็นผงเนื้อว่านหรืออะไรไม่มั่นใจนะครับ เหมือนว่า นะครับไปดูส่วนอื่นแล้วกันนะครับโอ้โหเห็นไหมครับร่องรอยการปิแยกนะครับการงอกของแคลไซต์นะครับ ผงพุทธคุณต่างๆอิฐซุ้มกอนะครับสีฟ้า โอ้โหนะครับทุกอนูเลยสวยงามอ่ะเดี๋ยวลองดึงภาพขึ้นด้านบนดูนะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ เนื้อจะออกมันวาวเลยนะครับ เรียกว่าหนึกแกร่งนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้มวลสารเยอะมาก สำหรับท่านใดที่มีโอกาสได้ครอบครองนะครับยินดีเลยนะครับแบ่งปันให้นะครับ ก็ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับนำมาให้ท่านสมาชิกได้รับชมกัน มีมีตะไบทองด้วยนะครับ คิดว่านะครับ ทุกๆท่านคงได้เห็นแล้วก็มีความสุข นะครับเหมือนผมที่ได้ส่ององค์จริงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอให้ ทุกๆท่านที่รับชมอยู่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับได้มีโอกาสแขวนบูชาพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับทันยุคของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ